สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องช่างป๋องช่างบ้านๆอีกครั้งหนึ่งครับผม กับคลิปนี้นะครับผมก็ยังคงอยู่กับท่อ พี วี ซี พอดีวันนี้ผมมาเจอท่อ พี วี ซี เก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะ ก็รื้อผมรื้อนี่แหละรื้อออกจาก ปั๊มแล้วก็ต่อสายใหม่ปั๊มท่อตัวนี้มันเก่านะครับ ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็จะเอามันมาใช้งาน เอ่อผมจะใช้ท่อ พี วี ซี ตัวนี้มาทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ ผมมานั่งคิดแล้ว ท่อตัวนี้มันค่อนข้างยาวนะจะประมาณสักสองเมตรห้าสิบได้เดี๋ยวผมจะตัดสองเมตรก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอามันไว้ใช้ทำประโยชน์ก็คือผมจะเอามาไว้ทำ ที่ถอดเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ถอดเปลี่ยนหลอดไฟแบบหลอดไฟกลมครับหลอดไฟ ลูกตุ้มกลมๆที่เป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ จะใช้ตัวนี้ทำเป็นตัวหมุนขึ้นไป คลายหลอดแล้วก็เอาลงมาแล้วก็หลอดใหม่เข้าไปเปลี่ยนเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะทำยังไง อันดับแรกนะครับผมก็จะเคลียร์ปลายมันก่อนเพราะปลายมันเป็นปลายรอยแตกเก่า ปลายมันไม่ตรงกันนะครับเดี๋ยวผมจะตัดปลายมันทิ้งก่อนให้มันปลายตรงก่อน นี่อ่า ทีนี้ผมก็จะวัดไปผมจะใช้ความยาวประมาณสักสองเมตรนะครับ เพราะว่าตัวเราเองก็สูงไปเมตรกว่า ฝ้าเพดานก็ ประมาณนี้ครับ ถึงได้อยู่ละสองเมตรได้สบายนี่คือประมาณสองเมตรนะ อ่า ช่วงประมาณนี้ไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้นะครับ เกินหน่อยนิดหน่อยขาดหน่อยนิดหน่อยได้หมด อ่า นี่ก็คือ ครับอ่าเราได้ท่อ พี วี ซี ขนาดสองเมตรมาเป็นท่อเก่าเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดมันนะเดี๋ยวเรามา ทำการนี่ก่อนทำการผ่านะครับผมจะผ่าปากตรงเนี้ย แบ่งมัน ให้ออกเป็นซี่ๆนะครับ โดยการที่จะแบ่งออกมาก็ ผมจะแบ่งอยู่ประมาณสักสิบเซน แบ่งเป็นซี่ๆสิบ สิบเซนได้สิบห้าเซนเนาะ ผมตัดได้หมดนะประมาณสักสิบสี่เซนก็ได้ สิบสี่เซน อ่าผมกะประมาณสักสิบสามสิบสี่เซน ผมไม่ได้ตัดนะฮะอันนี้ผมจะ มาให้มันเป็น ให้รู้ว่าผมจะผ่าซี่มาถึงตรงนี้ เพราะว่าหลอดไฟมันหลอดหลอดกลมนะมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้ลึกมากนะเดี๋ยวผมให้ดู ครับนี่นะครับเจ้าหลอดไฟที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็อยู่ความยาวมันก็ ตัวทั้งหลอดเลยก็ประมาณสิบเซน ผมทำเผื่อด้านข้างกว่าที่มันออกอ้วนอีกประมาณสักสี่เซนก็เนี่ยตรงนี้ผมวัดเป็นสิบสี่ ทีนี้ผมจะใช้ไอ้นี่นะครับ ก็คือจะใช้ ใบตัดของหินเจียเนี่ยนะเป็นใบตัดนะครับ ผ่าท่อ พี วี ซี ถ้าใครไม่มีใบตัดก็ใช้ใบเลื่อยก็ได้นะครับพวกเลื่อยเลื่อยตัดเหล็กหรืออะไรพวกนี้ที่ผ่าได้ที่สามารถผ่าได้แต่ผมมีนี่ก็ ขออนุญาตใช้แล้วกันเพื่อที่จะทำให้เป็นเปลี่ยนหลอดไฟตัวนี้นะครับเวลาเราหลอดไฟเรานั่น เวลาหลอดไฟเสียครับเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเราจะมาใช้หินเจียตัวนี้นะครับผ่า ท่อ ครับตกลงผมผ่าเป็นริ้วเล็กๆอย่างนี้ ทั้งหมด แปดอันนะครับ ผ่าสี่แล้วก็หารสองผ่าสี่แล้วก็หารสองอีก ทั้งหมดเป็นแปดอัน ต่อไปต่อไปนะครับต่อไปนะครับผมก็จะใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับทำให้เจ้าท่อตัวเนี้ย มันมีการอ่อนตัวนะครับเพื่อที่จะ ให้มันเข้าเป็นรูป คล้ายๆกับหลอดไฟนะครับ จะใช้ตัวนี้เป่าลมร้อนเป่าให้มันร้อนก่อนนะครับ ถ้ามันมีการอ่อนตัวมันก็จะเริ่ม งอเริ่มอะไรออกเห็นไหมฮะมันจะเริ่มอ้าออกงอออก แสดงว่าท่อมีการอ่อนตัวครับเนี่ย ฮะ อ่า เราเห็นท่อมันอ่อนอย่างนี้แล้วเราก็ นี่ครับ จับไอ้นี่ยัดเข้าเลยจับหลอดไฟยัดเข้าเลยแล้วก็ประกบกลับคืนนะครับ นี่นะฮะ ทำให้เป็นลักษณะนี้นะ ทำให้มันประกบกลับคืนก่อน ให้มันประกบกลับคืนเข้าไปในตัวหลอดก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ปลายมันนะครับ ตอนนี้เราเคลียร์ตัวต้นหลอดก่อน อ่า โอ้ต้องใช้ผ้านะโทษทีครับนี่นะครับเริ่มเย็นแล้วนะ ทีนี้พอมันเริ่มเย็นแล้วนะครับ ผมก็จะต้องมาเป่าตรงช่วงนี้นะทีนี้ ตรงช่วงนี้มันอ้าออกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเป่าตรงช่วงช่วงช่วงนี้ ช่วงด้านบนให้มันอ้า ครับให้มันให้มันรัดตัวลงไปหน่อย นี่นะเหมือนเป่าแบบเนี้ย นะครับ เป่าเฉพาะช่วงนะครับเฉพาะช่วงตรงนี้ช่วงคอมันตรงนี้ อ่ะ พอช่วงคอตรงนี้มันอ่อนนะครับเราก็จะใช้ผ้านะครับ บีบรัดมันเข้าหน่อย เพราะว่ามันร้อน ถ้ามีถุงมือก็ดีนะใช้ถุงมือก็ดีนะพูดถึง อ่าตรงนี้ เอาผ้าตรงนี้บีบเข้ามันบีบรัดมันหน่อย นะฮะรัดให้มันเข้า เข้าตามรูปของ ของหลอดไฟเลยนะครับให้มันเข้าไปตามรูปของหลอดไฟเลยให้มันโค้งโค้งไปตามรูปของหลอดไฟเลย ก็รอให้มันเย็นแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ทีนี้ มันจะเหลือแค่ตรงปลายมันนะครับ ที่เราจะต้องแก้ปัญหาตรงนี้ เนี่ยมันเข้าแล้วมันเข้าตามรูปของมันนะครับ เนี่ย เข้าตามรูปของหลอดไฟละ ได้อยู่ครับ ได้อยู่นะ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่คิดว่าใช้งานได้ก็เอาละ ทีนี้ผมก็จะมาเป่าเฉพาะตัวปลายของมัน เดี๋ยวนะครับ แล้วเราก็มาเป่าช่วงปลายมันนะ ให้ให้ เอาหลอดออกมาแล้วให้มันบานอย่างนี้ เวลาเราดันเข้ามันจะได้ดันเข้าได้ง่ายๆนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า นี่นะ อ่า เวลาดันเข้ามันจะง่ายหน่อย ให้ปลายตัวนี้มันบานออกอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเวลาเราดันสวมเข้ามันจะเวลาเราสวมท่อเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้ อ่า มันเริ่มบานได้อยู่ครับ เนี่ย ได้แล้วครับเท่านี้ เดี๋ยวเราจะลองไป ดูกันนะครับ ว่ามันจะ ทำงานได้อย่างที่ผมว่าไหม ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ อาจจะไม่สวยสักหน่อย ไม่เป็นไรนะ แต่เดี๋ยวผมจะพาไป เราจะลองไปถอดหลอดไฟดูว่าจริงๆเลยนะว่ามันถอดได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองตัวนี้ไปเทสเลย
เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้านี่มันจะถอดได้ไหม โอ้มันแน่นเหมือนกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมจะเอาอันนี้รัดไว้ ดูมันแป๊บหนึ่ง เนี่ยหลอดไฟมันเสียอยู่หลอดหนึ่ง โอ้ มันบานปลายเยอะเกินไปครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมต้องหาอะไรตัด
หลังจากที่ผมเอาไปทดลองดูแล้วผมรู้ว่าปัญหาก็คือตัวนี้มันบานเยอะเกินไปครับ อ่า ทีนี้ เราจะใช้แค่นี้ลองดูก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดู
ครับหลังจากที่เราแก้ไขแล้วเราก็ลองมา ถอดหลอดไฟดูนะครับ ออกให้ไง ออกแล้วครับ
เนี่ยฮะ หลอดไฟก็หล่นลงมาเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหลอดใหม่ อันนี้ผมจะใส่หลอดใหม่เข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองเอาเข้าไป เอ่อ ขึ้นข้างบน ไม่มีใครจับกล้องให้นะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ เรียบร้อยครับ ใช้ได้เลยครับ เห็นไหมฮะ คือมันอาจจะไม่สวยนะ แต่มันใช้งานได้จริงๆ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกหลอดหนึ่งนะครับ ตรงนู้นมันมีอีกหลอดหนึ่งเดี๋ยวผมจะ แกะออกอีกหลอดหนึ่งเดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยฮะ อ่ะ มันอาจจะไม่สวยหรอกครับ แต่ว่า ข้อขอนี้นี่มันใช้งานได้เถอะ มันสามารถถอดหลอดไฟให้เราได้ ผมก็ว่า
เนี่ยฮะ แล้วมันก็เอาออกมาได้จริงๆอย่างนี้หลอดไฟหลุดออกจริงๆอย่างนี้ก็ถือว่าผมว่า โอ้นะ ขอแต่มันใช้งานได้ เนี่ยผมซื้อหลอดไฟมาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหลอดใหม่เข้าไป อ่า ครับนี่นะ ใส่เข้าไปละเดี๋ยวเราถ้าเราใช้ได้ขันเข้าไปได้ก็ถือว่าจบถือว่าใช้งานได้ครับท่อ พี วี ซี เศษเศษเหลือๆจากที่บ้านเราก็เอามาใช้ประโยชน์ได้อย่างนี้ก็ โอเคละ ครับเรียบร้อยครับใช้งานได้นะครับถือว่าใช้งานได้ก็โอเคแล้วครับ อาจจะไม่สวยงามสักเท่าไหร่ก็ช่างมัน เพราะมันเป็นท่อเศษอยู่แล้วแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ก็ถือว่าโอเค
ไหนๆก็ได้มาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนอีกหลอดนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตโอ้นี่ไม่มีหลอดเลย แสดงว่าหลอดเขาเอาออกแล้ว ไม่เห็นมีหลอดเลยครับมองทางบนไม่มีหลอดนะ เดี๋ยวผมจะใส่หลอดใหม่เข้าไปเลย นี่นะครับใส่หลอดใหม่เข้าไป อ่า อ่าเรียบร้อยครับ ใส่ให้มันตรงรูแค่นั้นนะให้มันดีบช่วงนี้แล้วใส่ให้มันตรงรูก็ ติดจบ เรียบร้อยครับผม นี่ครับสูงประมาณสองเมตรนะ ไม่ต้องใช้เสาต่อเลยใช้ท่อมันยาวๆสุดๆเลย เนี่ยครับใช้ได้ปกติดีครับดีครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับช่างป๋องช่างบ้านๆขออนุญาตจบลงตรงนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม